บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆทุกสิ่งทุกอย่างต้องแลกมาทั้งนั้นหนูจงจำคำพ่อไว้นะลูกหนูจะได้ในสิ่งที่หนูคู่ควรเท่านั้นฉะนั้นแล้วหนูจะต้องมีทักษะในด้านใดด้านหนึ่งเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่บนโลกใบนี้และนี่คืออีกหนึ่งอาชีพที่อยากจะให้ได้เห็นนั่นก็คือการทาหน้ายางนั่นเองผงสีส้มๆที่อยู่ในถุงใบนี้เขาเรียกว่าผงทาหน้ายางจะมีขนาดถุงละหนึ่งกิโลกรัมและเราจะใช้น้ำเปล่าผสมซึ่งผสมน้ำเปล่าอยู่ที่ สองจุดห้า ลิตรเราจะนำส่วนผสมทั้งสองอย่างมาใส่รวมกันในถังเมื่อได้อัตราส่วนที่เราพึงพอใจแล้วก็ให้เรานำไม้มาคนให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันลักษณะที่ออกมาเนื้อจะหนืดหนืดข้นและเหนียวแต่ถ้ามันแข็งเกินไปมันไม่ได้เราก็สามารถเติมน้ำได้อีกเพื่อให้ง่ายในการใช้งานสำหรับเราที่จะเอาไปทาหน้ายางที่กรีดไว้คือในคลิปนี้ลักษณะค่อนข้างแห้งเกินไปเดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำอีกหน่อยนึงเพื่อให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมเวลาที่เรานำไปใช้งานไปทาหน้ายางจะได้ติดและไม่หลุดออกง่ายไม่เป็นสีจางไม่มีแต่น้ำจะบำรุงหน้ายางได้ดีมากโอเคเมื่อเราทำการเติมน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เราทำการคนอีกทีนึงเพื่อให้ส่วนผสมของทั้งสองอย่างเข้ากันได้ดีคนผสมก็คนไปคนไปก็เริ่มจะปวดแขนเริ่มจะไม่ไหวแล้วแต่ดีที่เขาสักยันกันเหนื่อยไว้ที่มือเห็นรูปยันนั้นไหมครับมันหมายความว่าเขาตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์ถึงวันนี้จะยังไปไม่ถึงดวงจันทร์แต่อย่างน้อยเขาก็ได้อยู่ท่ามกลางหมู่ดาวนั่นคือความหมายที่เขาสักเอาไว้เตือนใจตัวเองเวลาเหนื่อยเวลาท้อแต่จะถอยไม่ได้มาเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ใช้แปรงในการทานะครับเราจะทาจากซ้ายไปขวาหรือจากบนลงล่างหรือจากขวาไปซ้ายหรือจากล่างขึ้นบนก็ได้แล้วแต่ถนัดของแต่ละคนแต่ให้เราทาเลยขึ้นไปหนึ่งนิ้วจากแผลหน้าใหม่ที่เรากรีดไว้ทาให้เต็มทุกส่วนที่มีดเราไว้นะครับนี่ลักษณะการทาก็จะเป็นแบบนี้ก็นั่งเกลี่ยนั่งปาดไปเรื่อยๆเราพึงพอใจแล้วเราก็เปลี่ยนแล้วย้ายไปที่อื่นต่อก็จะมีรอยที่เล็กบ้างใหญ่บ้างตามขนาดนะครับจะไม่เท่ากันหมดทุกต้นให้เราลองดูไปเรื่อยๆ เห็นแล้วใช่ไหมครับก็จะประมาณนี้เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกต้นทุกแผลที่เราที่มีรอยกรีดนะครับเราเปลี่ยนไปดูต้นใหม่กัน ดีจัง แล้วเดินมาเจอดอกกระเจียวด้วย นี่เยอะเลย ตรงนู้นก็มี ตรงนี้ก็มีอีกดอกครับโหเยอะมากเลย และเวลานี้ก็ผ่านมาได้ประมาณ สาม ชั่วโมงแล้ว เราก็น่าจะได้ประมาณครึ่งสวนแล้ว และถ้าถ้ามันเป็นผงแห้งแล้วก็เหนียวให้เราเทน้ำใส่อีกนิดนึง เราไม่ต้องตกใจนะครับ เราเทน้ำใส่แล้วก็คนอีกรอบนึงเราก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแล้วดูสิทุกคน นี่เราเจออะไรหมากขวดครับ ผลไม้ป่าที่มีรสหวาน แต่ต้องรอให้มันสุกก่อนตอนนี้มันยังไม่สุกและนี่ก็เป็นชั่วโมงที่ สี่ เราก็สามารถทาหน้ายางได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และหลังจากนี้ไปเราจะเรียนรู้การดำเนินชีวิตไปด้วยกัน กดติดตามไว้นะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นงานอะไรต่อไป